จะบอกให้ทุกคนรู้ว่านี่เพิ่งเพลงแรกนะฮะยังขนาดนี้ แล้วถ้าเพลงต่อไปจะขนาดไหนล่ะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเสียงกรี๊ดต้องมาเรื่อยๆโอเคไหม เสียงกรี๊ดดังเท่าไหร่ เสียงกรี๊ดดังเท่าไหร่เต้นแรงเท่านั้นนะ โอเคไหมครับ รักพี่ได้ไหม พูดไม่ค่อยได้นะฮะแต่อยากลองพูดดูนะฮะถามเขามา รักได้ไหมฮะ หรือว่าต้องพูดให้ถูกสำเนียงก่อนพูดอย่างนี้ใช่ไหมฮะรักพี่ได้ไหม โอ้ยเวลาจะพูดอะไรแบบนี้นะตื่นเต้นมากเลย นะฮะ ตอนแรกว่าจะต่อเพลงกับทุกคนที่นี่แต่เชื่อว่าเอาเพลงนี้เดี๋ยวลองเพลงนี้อ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูลองเพลงนี้ก่อนนะเจ็บไปเจ็บมาทุกวัน เงียบใช่ไหมไม่เป็นไรวันนี้ผมมีเพลงมาผมเชื่อว่าเพลงนี้ทุกคนจะต้องร้องได้อยากแน่เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูนะไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดู มีเวลาสัก 2-3 นาทีไหมถ้าเธอไม่เชื่อ ขอฉันคุยด้วย 2-3 คำร้องอะไรต่อร้องเรื่อง
เรื่องอ้างใจมากมายตั้งเป็นล้านคำย่อมาแล้วเหลือแค่สั้นๆมันสำคัญจริงๆ
เยี่ยม กรุณาฟังฉันให้จบจบจบแล้วจะบวกจะลบก็ตามใจ ฝั่งนี้ว่าไง
ขอให้รบกวน
ช่วยฟังความในใจสักนิดหนึ่ง พอเท่านี้พออันต่อไปร้องไม่ได้เร็วนะฮะเอาเท่านี้พอขอบคุณทุกคนมากครับผมที่มีส่วนร่วมด้วยกัน ขอบคุณมากจริงๆนะ สนุกสนานกัน อยากสนุกกันต่อไหมจ๊ะ ถ้าจะถามว่าอยากสนุกกันต่อต้องพูดว่าอะไรฮะภาษาใต้ อ๋ออยากดุกเลยไหม อะไรนะฮะ again please
อยากนุกเลย
อ๋อ 1 2 3อยากนุกเลยไหม ถ้าอยากลุกขอเสียงหน่อยแล้ว